ครับ
สวัสดีครับ
คันจังใดลางเทื่อผมไปโรงงานกาฬสินธุ์บางพุธหรือพฤหัสนี่ผมสิเอาไปนำก็ได้นะผมก็บ่รู้จักหม้องอยู่เว้าง่าย
นี่ผมบอกขอบคุณทางคลิป
ครับครับผมขอบคุณหลายๆก็ ดีใจนำเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ผมก็เบิ่งตลอดน่ะ ครับ ครับ ครับครับผมก็บ่มีหยังก็บ่มีหยังดอกอันคำมอดก็ถือว่าเป็นน้องฮักผู้หนึ่งนะบ่มีหยังเราก็ล้มลุกคลุกคลานมาคือกันกับผมล่ะบ่ต่างกันดอกก็ คนเฮาบ่แม่นรวยหรือบ่เป็นหยังนะก็คือพออยู่พอกินก็ซอยกันไปจังซี่นะ ก็ส่วนเสี่ยบี้มานี่ล่ะมาอยู่นี่โลดบ่ต้องเกรงใจดอกผมก็เฮ็ดหลายหม้องเนาะ พอเฮ็ดหลายหม้องมันก็บ่ผู้เบิ่งผู้แยงนะท่านผมเฮ็ดอยู่สามจังหวัดผมก็เลยว่า ก็เอาซอยๆมาอยู่เด้อครับมาได้ตังเฝ้าเฮือนให้ผมว่า <laughs> บ่แม่นผมซอยแล้วเด้เรามาซอยเฝ้าเฮือนให้ผม
สายยาวครับเบิ่งแยง
ครับครับผมอันแล้วบอสนั่นแหละดี
ที่พุ่นอะไรมันเย็น
ได้สร้างผลงานมาให้ชาวบ้านผมก็ว่าบ่ได้หวังหยังดอกผมว่าจั่งซี้คือหนึ่งเราก็สร้างความสุขให้ไทบ้านเนาะผู้ใดเบิ่งผู้ใดแยงเราก็มีความสุขผมก็มีความสุขขนาดนั้นล่ะคือบุญแล้วล่ะตรงนั้นน่ะบ่แม่นแนวอื่นบ่ได้คิดหลายนะแฟนผมก็คือกันก็ว่าเรา
พุ่นแล้วมันเย็น ฮ้อน
ดีจังซี่นะจังอุ๋งอิ๋งจังซี่ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างเป็นคนมีบุญอยู่แล้วว่าซั่นเถาะสร้างความสุขให้ไทบ้าน บ่มีผู้ใดว่าบ่ม่วนคันว่าแต่ฟังเขาแล้วนี่ติดโลด ผมไปโฆษณาทั่วประเทศแล้วก็ว่าติดโลดว่าแต่ผมถ่ายฟัง3มื้อผมว่า ฟัง3มื้อนี่ติดเลย
พา เพิ่นไปเบิ่งบ้านประตูแหน่
นะ
พาบอดไปเบิ่งบ้านประตูแหน่
โอ้
ไป เดี๋ยวสิพาบอดไปเบิ่งบ้านประตูเด้อเพิ่นเอาไห้บักอย่างงามเลย
ครับผมก็เกรงใจบอสนั่นแหละเพราะว่าผมก็บ่กล้าโทรเพราะว่าย่านพักผ่อนนั่นนะ
นี่เบิ่งบ้านประตูแน่นี่
ครับย่าน บ่
เพิ่นเปิดกล้องมาละ นี่เบิ่งบ้านประตูแน่น่ะ
อันนี้บอสโจผมให้เพิ่นไปเบื้องต้น3บานเด้อคันบ่พอก็จังว่ากัน3บานวงกบอยู่คูขันนั่นนะ อันอยู่นี่บ่มีวงกบอันนี้เป็นบ้านพักซื่อๆ
เนี่ยบ้านประตู เพิ่นมอบให้
ผมให้ไป 3บานซะก่อนเป็นลายโมเดิร์นอันนี้ลายโมเดิร์น
แบบโมเดิร์น
ครับ กะจีให้ทาสีให้เรียบร้อยแล้วอันนี้บ่ทันได้ทาสีดีนะรองพื้นไว้ซื่อ อันนี้เพิ่นรองพื้นไว้ ดังเทื่อผมก็สิเอาไปให้วันที่วันพุธนี่แหละครับว่าพุธกับพฤหัส
ฉันไปเมื่อไรสดยังดีครับบอกบนเวทีเลย
เพิ่นบ่อยากออกสื่อติล่ะบอด ให้อายคำมอดเป็นตัวแทนเพิ่น
ไอ้คำว่าน่ะเป็นตัวแทนท่าน บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าใจมันไปก่อนแล้วนะ ว่าเป็นหยังดอกใจมันไปแล้ว ก็ ถือว่าดีแล้วล่ะครับสร้างผลงานก็โอ้ยดีใจนำอยู่ ทั้งบอสโจทั้งอีหลาทั้งไอ้คำมอดทั้งทีมงานนั่นล่ะทุกคนล่ะ
ครับ
ผมก็ดีใจนำอยู่
ครับ
หายากก็ได้ในยุคนี้ ยุค
ครับโอ้คนแบบเนี้ยนี่แหละครับหายากเลยครับ
ครับ
ครับ
สร้างผลงานสร้างทีมงานสร้างให้ไทบ้านได้เงินได้ทองนี่ บุคลากรอยู่ได้มีความสุขนี่ผมว่าหายากผมก็สร้างคือกันน่ะอยู่โรงงานผมก็สร้างเด้เพราะว่า ส่วนมากลูกน้องที่รับมาส่วนมากก็อยู่พ่อหม้อเพิ่นส่งมาว่าง่ายๆคนที่มีปัญหาแบบบ่มีบ้านบ่มีเรือนมาอยู่นำผมโลดผมว่า ผมบ่เกี่ยงบ่ตีสิติดคุกมา10 ปีก็บ่เป็นหยังว่าแต่อย่าติดยาบ้าก็พอผมว่า เห็นงานนำผมได้ผมว่าพอผมเห็นงานหนักยกไม้ยกไหลไปหั่นบ่ตีเรื่องบ่ตีวันเถาะ
บุญหลายสายยาวครับบุญหลายสายยาวครับเนี่ยครับ
ครับ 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 ก็ เอาแต่ละเนาะบอสครับขอบคุณหลายๆผมก็เป็นห่วงคือกันย่านบ่พักผ่อนบ่เพียงพอ
ครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
นี
ครับครับครับครั่บครับ
เฮียธนภัทรครับ มอบมานี่มานี่
พูดหนุนให้คำว่า
เออมา
พูดไปมอบ
อยู่ทั้งพี่เฮียอยู่ทั้งพี่
ฮะ
เออ
นี่ละประตูเบื้องต้นแล้วกันครับคันบ่พอก็
เดี๋ยว พอน้ำเนี่ย
หลังไงก็จังเอาเพิ่มนะบ่เป็นหยัง
พอน้ำให้พอน้ำ มาทายก่อน
พอได้ไป
อ่ะ
แก้ขัดบ้านใหม่เนาะ
หนึ่ง สองสาม
ผู้เพิ่น
เอาเดี๋ยว
ถือผลกระทบ ครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับผม
นี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ไปกินเขา
เดี๋ยวเราสิเป็นตัวแทนเนาะอ้าย มอบบนเวที
เนี่ย
เอาบนเวทีฮะ
ครับ
ยกขึ้นไปเลยบ่
อย่าทำมาหนักเลยสิ
แมน
เอา
เบ้าๆหนึ่งแหม
แบกเลย
เอาลองถือบังเอา
แบกเลย
ถือขึ้นรถเจ้าก็ได้เพราะว่า บ้านอีกบ้านหนึ่งอยู่ อันนั้นบ่ทันได้ใส่
มันเบาเบา
โอ้งามเลย
มันเบาๆ
เบา
บ้านเฮือน
ผมหญิงผู้หญิงนั่นเพิ่นได้บ้าน
รับรองเจ้าแหม เอาไปใส่บ้านหนึ่ง
ผู้ขัง
เดี๋ยวคอยขอเฮีย
โอ้งามเลย
มันเบาเบา
เอาไปใส่บ้านเฮือนเจ้าเฮือนรับรองกันไหม
เดี๋ยวเห็นเรื่องใหม่แล้วกัน
เพิ่น
แข็งแรงพร้อมนี่
ฮะ
บ่แม่นไล่ตรงเป็นไล่ขัน
ผมเป็นสลักเหรอมันจะเป็นได้หมด
แมน อันนี้แข็งแรงแบบนี้ไล่แบบนี้แข็งแรง
เป็นไปได้เหมือนผมบ่ได้เอาแบบยิ่งแม็กล่มนะ
ถ้าแม่นไล่ต้อง
ครับยิ่ง
แม็กยิ่งมันสิ
มันสิหลุดโดนมันสิหลุดโป่งของผมเป็นสลัก
หลุด พอถึกแดดในจักหน่อยมันก็สิ
แม่น
อ้าออก
มันเป็นสลักนะเฮ็ดแบบรุ่นคือโบราณเฮ็ดเอาง่าย
ครับ
บ่ได้เฮ็ดแบบ
เอากินข้าวตัวปะนี่
รุ่นใหม่ มาสิเขาหาเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณเฮียครับมื้อนี้ต้อนรับทั้งที่รับที่นอน
กินหมูกินข้าว
ยังไม่พอ คุณล่ะเพิ่น
ฮะ
เอาเข่ามาเลี้ยง
เอาตัวสั่นมาต่ออีกเลยนะ
ไปนกโต๊ะสัน นี่เห่านี่เห่า นี่เห่า นี่เห่า เฮียบอกผมว่าปี 2588 ครับจังว่าบวชลูกชายเพิ่น เออ นี่ฮาวนี่ฮาว
หนักหนักไม่รู้มันไม่ซ้ำสา ก็ได้เล่า
โอ้เฮียบริการเองเลย
เอาไปยังไง
ขอบคุณเฮียเด้อ ต้อนรับ อย่างดีเลยซึ่ง เจ คุณนะแต่งพระเข่าให้กินครับ ขอบคุณ บ้านประตูนะครับแท่นผู้บริหารหนุ่มบอดโจ้แท่นป้าอำนาจแท่นแม่สุภาพแหละครับ ที่มอบบ้านประตูนะครับให้ป้าเพิ่นนะครับ ก็ขอขอบคุณเฮียนะครับเนี่ย เพิ่นมอบบ้านประตูนะครับให้ มีหลายแบบนะครับ อันนี้อยู่โรงงานนะครับเพราะว่าอยู่หม่องขายเพิ่นสิ เป็นร้านใหญ่นะครับอยู่คู่ขันเพิ่นละ
เดี๋ยวสิไป
แต่จะไปถ่ายลายร้านเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าวงกบอยู่พุ่น อันนี้เป็นลายโมเดิร์น ลายธรรมดาก็สิเป็นแบบนี้ครับนี่ ลายธรรมดา โอ้โอ้โอ้
โมเดิร์นคือกันครับโมเดิร์น
บอเป็นลายแบบนี้ อันนี้ไม่ดู
อันนี้ไม่ดูครับ
อันนี้ไม่ดู แข็งแรง เอาถ่ายคลิปนี้ครับอย่าลืมอย่าพลาดครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้อง
นะครับ ออนไลน์นะครับพี่น้อง อย่าลืมจะพลาดครับวันที่15 16 17นี้ครับ มาเหมา3มือครับ345 บาทนะครับ แล้วก็แบบรายวัน1วัน129 บาทครับทักเข้าไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจเลยครับเขาจะมีศิลปินรับเชิญครับพี่แมนมณีวันมาวันที่15
ครับ
16นะครับแล้วก็
ครับ
นุ่นดำดงมาวันที่17นะครับ
ครับ
พบกันแท้ๆครับบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ
ครับ ครับ นี่ละ
จะได้สาวเดินทางพี่น้อง
เอา แมน
น้ำเรา
พอกันเด้อพี่น้องทั้งน่าจะเริญครับ อำเภอเดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานี พอกันครับเมื่อนี้ฝากไว้สำนีสกอน เดี๋ยวกินข้าวกับหนีห่าวก่อน เนาะ
หากินข้าว
หนีห่าวกินข้าวกับอะไรกินข้าวกับหมูเหรอหนีห่าว เอาสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ